วิโรจน์เหน็บ บิ๊กอ้วน น่าจะรู้เรื่องทหารดี หลังเคยหนีเข้าป่ามาแล้วแซว สหายใหญ่บิ๊กเล็ก ใครใหญ่กว่ากันให้เวลาพิสูจน์ผลงาน เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวถึงการเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายภูมิธรรม เวชยชัยว่าอาจมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับนายภูมิธรรม แต่คงต้องให้เวลาทำงานสักพักที่ผ่านมาเห็นว่านายภูมิธรรมอาจจะรู้เรื่องในกองทัพได้ดีกว่าตนเพราะเคยหนีเข้าไปอยู่ในป่า และรู้ถึงปัญหาในกองทัพพร้อมพูดติดตลกว่ามีคนเรียกนายภูมิธรรมว่าสหายใหญ่แต่เมื่อมาเจอบิ๊กเล็กตกลงว่าใครใหญ่ใครเล็กแต่ก็จะให้เวลานายภูมิธรรมทำงาน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าทั้งนี้เบื้องต้นการจะทำให้ประชาชนมีความไว้เนื้อเชื่อใจและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทหารสิ่งที่นายภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่จะต้องทำให้ได้คือทำให้โปร่งใสเปิดเผยตรวจสอบได้ ถ้าอ้างงบลับหรือความลับทางราชการหรือตอบแบบกำปั้นทุบดินสุดท้ายประชาชนจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งการจัดซื้อของกองทัพส่วนใหญ่จัดซื้อเพราะความจำเป็นประชาชนก็จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง และขัดขวางการขับเคลื่อนนโยบายทางการทหารดังนั้นความโปร่งใสเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนายวิโรจน์กล่าวนายวิโรจน์ยังกล่าวว่านโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารหรือการลดจำนวนนายพลและควบรวมหน่วยงานในกระทรวงกลาโหมไม่ได้แล้วเสร็จภายใน 1-2 วันแต่หวังว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะกำหนดกรอบเวลา และแผนงานให้ชัดเจนเมื่อประชาชนเห็นแผนก็จะติดตามแผนเหมือนกองทัพบกกองทัพเรือที่มีสมุดปกขาวออกมาประชาชนก็จะสามารถติดตามได้ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างทหารกองทัพและประชาชน